สวัสดีค่ะ ชื่อมณีพิทักษ์นาคราชนะคะ ก็ เป็นผู้นำบุญชวนบวช ให้กับ ที่ศูนย์นนท์ ก็อยากให้คนเป็นคนดีมากขึ้น มีสังคมนี้มีพระดี มีสามเณรดี แล้วก็ท่านก็จะได้ไปสั่งสอนญาติโยมให้เป็นคนดี โลกนี้จะได้มีแต่คนดี มากขึ้น แล้วก็มีแต่คนดีๆทั้งหมดเลย
จะเห็นปรากฏการณ์ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งที่เกิดขึ้น มีความ
ก็ได้บุญ ได้ความปลื้มที่ชวนคนให้ได้ปฏิบัติธรรม ได้ทำความดี คนที่มาบวชพระเขาก็ปฏิบัติศีล 227 ข้อ ถ้าเป็นสามเณรก็ศีล 10 ข้อ ทุกครั้งที่ท่านปฏิบัติธรรม เราก็จะปลื้มในบุญนี้ เราก็รู้สึกว่าท่าน ได้แผ่บุญแผ่บารมีมาให้เรา มีความ สุขความเจริญด้วย สุขกายสุขใจ แล้วก็รวยๆด้วย ก็ไม่ยากคือจะทำยังไงให้ตัวเอง สามารถแอคทีฟได้ตลอดเวลา ยากก็คือว่าเราจะต้องมีความขยัน ถ้าไม่ขยันแล้วมันก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่ ก็รู้สึกว่า มันจะได้บุญน้อย เพราะฉะนั้นความยากคือต้องขยันต้องหาโอกาส ต้องไม่ขี้เกียจ ต้องขยันออกไปชวนคน บวช แล้วจะ ได้บุญเยอะๆ ค่ะ นึกก่อน เพราะว่าชวนบวชเยอะมาก
แล้วนำมาปฏิบัติ
เคสที่ประทับใจ มันก็ประทับใจเยอะหลายๆเคส แต่ต้องนึกก่อน ก็มีเคสหนึ่งที่ไปชวนบวชมา
แล้วก็ยิ่งใจ
มี พี่คนหนึ่งเขาก็อายุเยอะแล้ว 60 กว่าแล้ว
ความรู้สึกว่า
ก็ สนใจสมัครบวช เพราะว่าตอนนั้นเขาเองก็ไม่ เหมือนไม่มีอนาคตแล้วอะ ไปทำงานเป็นยามมา แล้วก็โดนโกงค่าแรง บัตรประชาชนก็ถูกเฒ่าแก่ยึดไว้ ก็ไม่มีบัตรประชาชนด้วย แล้วก็กำลังคิดจะฆ่าตัวตายด้วย เราก็ชวนเขามาบวช พอชวนเขามาบวช ก็เหมือนได้ช่วยชีวิตเขา แล้วก็ เขาก็ได้มาอยู่ในเส้นทางบุญ เราก็เลยประทับใจว่า ได้ให้เขามาอยู่ใน เส้นทางบุญได้มาบวชเป็นพระ ก็ได้บวชพรรษา
รัตนตรัยไป
ซึ่งก็เป็นเคสที่ประทับใจ เพราะว่า
วันคืน
ได้ช่วยคนคนหนึ่ง ถ้าไม่ช่วยเขาไม่ชวนเขามาบวชเขาอาจจะฆ่าตัวตายไปแล้วก็ได้ เพราะตอนนั้นเขาก็ไม่รู้จะไปทางไหน ค่าแรงก็โดนโกง เงินก็ไม่มี ไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่ไป แต่เขามาเป็นพระ เขาก็ได้มาสู่เส้นทางธรรม แล้วก็ เลยไม่ได้ฆ่าตัวตาย ก็เป็นบุญ
ไม่
ที่ประทับใจเคสหนึ่งค่ะ
เดินหลับเวลาที่เหลืออยู่
แป๊บนึงดิพี่นึกคำพูดคน ลูกหลานเรา
เข้าไปดีๆตาม
คนรอบข้างเราทุกๆคนเนี่ยเราก็รักแล้วก็เป็นห่วงเขาทุกคน
ฉะนั้น เริ่มต้น
ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขามีบุญรักษามีบุญคุ้มครองเขา
ฝึกตัวเรา
ใครที่มีสามีก็ชวนสามีบวชใครที่มีลูกชายหลานชายก็ชวนเขาบวชเป็นสามเณร
เบา
ถ้าอายุยังไม่ถึงครบบวชพระก็คือบวชสามเณรก่อน
สบายสบาย
คือใครที่เป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็นสามีมีลูกมีหลาน
จะประกอบใจด้วยบริกรรมภาวนาใจว่า
ลูกชายหลานชายต้องชวนเขาบวชให้หมดเพราะว่าการที่เขามาบวชเนี่ย
สัมมา อรหัง สัมมา
ชีวิตเขาจะปลอดภัยเขาจะเป็นคนมีศีล
อย่างนี้ ไปแล้ว
ถ้าเป็นสามี
แต่ละภาวนานี้
เราก็จะได้สามีที่ดีไม่นอกใจภรรยา
ดังหัวใจ ในกายของพวกเรานะจ๊ะ
ถ้าเป็นลูกชายหลานชายเขาก็จะห่างไกลจากยาเสพติดรู้จัก คบคนเลือกคนดีคบเพื่อนที่ดี ชีวิตเขาจะปลอดภัย ก็ ทุกคนที่เราชวนบวชได้มีตั้งแต่ในบ้านเรา รอบบ้านข้างบ้าน หรือไปที่ไหนถ้าเกิดเราไปติดต่อข้างนอกเราเจอใครเราก็
ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ
มีโอกาสเราก็ถามไถ่เขาเคยบวชแล้วยังถ้าเจอผู้ชายก็ เคยบวชแล้วยังถ้ายังไม่บวชก็ต้องบอกเขาว่าอย่างน้อยเขาต้องบวชสักครั้งหนึ่งในชีวิตเขาต้องได้บวช
หลับตา เบาๆพอสบายสบา
เป็นสามเณรครั้งหนึ่งเป็นพระแล้วก็เป็นพระต้องได้บวช
ย หลับตา
บวชเณรก่อนแล้วก็บวชพระหรือถ้าไม่มีโอกาสบวชเณรก็บวชพระเลย
เบาๆพอสบายสบาย
ก็เขาก็จะได้มีบุญรักษาตัวเขา
ผ่อนคลาย
ถ้าเกิดไปเจอผู้หญิงก็ถามเขาว่า
กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา
มีลูกมีหลานเป็นผู้ชายไหม เขาบวชแล้วยังอย่าลืมชวนเขาบวชนะให้เขาบวชนะ
ตั้งแต่ใบหน้า ศีรษะ
เพราะว่าจะได้มีบุญรักษาคุ้มครองเขา
ลำคอ
ค่ะ
บ่าไหล่แขนศอกไหล่มือ
เชิญพี่ๆน้องๆทุกคน ชวนคนรอบข้างข้างบ้านเพื่อนบ้านลูกหลานทุกคนมาบวชกันนะคะ
กล้ามเนื้อบริเวณลำคอ ขาทั้งสอง
โดยเฉพาะสามีพ่อบ้านนี่ ควรจะบวชด้วย
ปลายเท้า
ถ้ามีโอกาสเป็นพรรษาหรือ
ให้ผ่อนคลาย
แล้วแต่โอกาสเขาจะบวชได้นานแค่ไหน
แล้วก็
ก็จะได้มีบุญรักษา
รวมใจ นิ่ง
มี
ๆนุ่ม
ความสุขความเจริญในครอบครัวนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
ๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7
สาธุ